ออมาเลขสองมาเลขสองพังมาเลขสองพูดหน่อยไหมมาเลขสองมาเลขสองอ่าพวกเราเงียบเงี้ยพูดพูดอะไรหน่อยซิลูกแม่ชื่อติ๊กพ่อชื่อมัมโอมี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 ติ๊กด้วยเหรอเวลาเห็นแววตาเด็กพูดอย่างนี้นะเ็นหน้าสงสารนะออกมาเลขสามหน่อยไหมอ่าเลขสามเออหนูอยากพูดอะไรลูกตอนนี้หนูอยู่ที่ชุมพรแต่ตอนเกิดหนูอยู่ที่เชียงราย ยูดไะไรที่จะจุ่มแบบนี้กับนายหรือพ่อหม่ำไม่จุ่มขาเลยฮะพ่อหม่มไม่เคยมาอย่าร้องไห้ลูกลูกนี่ไปเรื่อยเลยนะพ่อหม่มไม่เคยหาหนูเลยเต้องย้ายถิ่นฐานอย่างเงี้ยเหรออันนี้ออกอากาศวันไหนเนี่ยเจ๊พ่อเขาต้องทำงานลูก้ไม่ต้องเข้าใจทำงานแต่ก็หลายปีลูกพ่อหม่มไม่ได้ไปหาหลายปีเท่งเถ่งนอง ถ้าล้างจากออกอากาศได้สักสามนาทีสิบนาทีถ้าคุณตองหาฉันแล้วคุณโดนแล้วนะเตรียมห้องเออเตรียมห้องเตรียมอะไรไว้้ช่วยให้บ้านใครก็บ้านหนึ่งนะเออให้บ้านเท่งก็บ้านหนึ่งเตรียมไว้ให้กูห้องหนึ่งแสดงว่ากูเข้าไม่ได้แล้วเออมันสนุกจริงแต่มันไม่สนุกกูอยาจะคุยกับคนไหนเป็นพิเศษไหมครับเบอร์สามอ่ะนึกเลย ฟังเป็นผู้หญิงอ่าฟังคำถามนะอ่าเอาแมงพ่อลูกคุยกันแล้วไม่อยากยุ่งเลยอ่เอาเ่าเชิญครับพ่อพ่อออานผู้บุออกก่อนเนี่ยชื่ออะไรครับทำไมพูดพ้วนจังเลยอ่ะเออชื่ออะไรครับลูกเสียลูกก็บังคับให้พูดเหมิงสบายดีไหมลูกเหมิงตอบพ่อสิ่ลูกก็ สบายดีค่ะแต่ทำไมน้ำเสียงหนูสั่นคลือล่ะคะลูกเพราะอะไรลูกไม่หนูเสียงสั่นครือเพราะอะไรคะสบายดีแต่ว่าพ่ะอะไรลูกพูดเหมือนกกรธหนูเลยอ่ะเนี่ยผมรู้สึกไม่ดีแล้วกริดจริงเขาพูดางนั้นอ่ะใช่ไหมตุ่นนยแล้คุณพ่อเขาก็เล่นตลกเขาก็เสียงอย่างนี้ก็พูดจาฉะฉาน หนูหหนนููต้องการอะไรคะความอบอุ่นความอบอุ่นโอ้ยบอกตรงนะเทปนี้นะจ่ายเบิ้ลก็ไม่อบอุ่นหรอกได้ประโยชน์เดียวได้ประโยชน์เดียวจะไมเบื่อะไรเบื่อะไรเลย